อ้อ แสงแดดยามเช้าฮะ สุดยอดจริงฮะ โอ้เห็นนกกระจอก ร้องจิบจับ จีบกันอยู่บนหลังคาออฟฟิศฮะมันเป็นอะไรที่โคตรฟิน โอ้โห สุดยอดฮะ พากจนเช้าคาตาฮะทำไปได้ฮะ เยี่ยมจริงฮะ โอ้โหดูนกกระจอกเรไรริ่งร้อง งองแงง <sighs> มันเป็นวันที่ สุดยอดเลยครับ ยอดเยี่ยมฮะ อากาศยามเช้านี้มันสดชื่นบริสุทธิ์เนาะ ไอ้พวกที่ไปนอนแล้วก็ ปล่อยไปนะครับมันไม่มีวันจะเข้าใจนะฮะนี่ปลอบใจตัวเองอยู่ เดี๋ยวดูครับ สองศูนย์ จบเกมฮะ อืม ยอดเยี่ยมฮะ ยอดเยี่ยมจริงครับ นะโอเคฮะพอแล้วแดด แดดมันส่องเต็มหน้านะฮะพักก่อน